สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ครูเหมียวอยู่บ้านค่ะ อ่ะ เปิดตัว เปิดตัวหมาสุดที่รักพอดีวันนี้นะคะ เป็นอาสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์สอบอุ้ย เป็นสัปดาห์สอบนะคะของของเด็กๆนะคะ แล้วก็คุณครูก็เลยถามผู้ปกครองว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สอบเนี่ย จะหยุด ติวหนังสือหรือติวข้อสอบกันไหม ผู้ปกครองก็เลยบอกว่างั้นขอติวข้อสอบแล้วกัน คุณครูก็เลยได้มีเวลา ว่างช่วงเย็นนะคะ ก็ได้มาอยู่บ้านได้ไม่ใช่ได้มาได้มา <laughs> ได้มาดูบ้านตอนเย็นนะคะ เพราะปกติกลับบ้านมืดทุกวันเลยโอเค นี่นะคะตัวแรกรีวิวรีวิวสัตว์เลี้ยง <laughs> รีวิวสัตว์เลี้ยงของครูเหมียวนะคะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อน้องโอเลี้ยงค่ะ โอเลี้ยง โอเลี้ยงก่อนนี่โอเลี้ยงค่ะ โอเลี้ยงอ้อนอ้อนโอเลี้ยงอ้อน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  โอ้ยดูมันอ้อน โอเลี้ยงอ้อน โอเลี้ยงนะคะสี่ขวบแล้วเนาะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวกัน ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ยิ้มสิลูกยิ้มยิ้มทักทายก่อน ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ค่ะ กาแฟก่อน กาแฟ <laughs> ว่าโอเลี้ยงตัวใหญ่แล้วนะ กาแฟตัวใหญ่กว่าโอเลี้ยงอีก กาแฟขา อ้วนมากขาแข็งหมดเลย กาแฟเหรอคะ เดินไม่ค่อยไหวด้วย เจ็บเท้าเหรอลูกอะ เจ็บเท้าค่ะ กาแฟเจ็บเท้าค่ะ ใช่ไหมใช่ไหม กาแฟอะไรของมาม่าเหรอคะ กาแฟของมาเจ็บเท้าค่ะ ดูตัวสักก่อน <laughs> ตัวเท่ากับเจ้าของแล้วอ่ะ ตัวนี้นะคะมันชื่อ ว่า ฟีล่าบาซิเลโลค่ะ มันตัวนี้มันไม่สบายหน้ามันก็จะเหี่ยวเหี่ยวนิดนึง ปกติมันไม่เหี่ยวอย่างนี้นะคะ <laughs> มันเหี่ยวกันนี้ หน้าไม่สบายเลย ใช่ไหมคะ ลูกสาวมาไม่สบายใช่ไหมคะ ชื่อกาแฟค่ะ เพราะว่า ผิวมันสีเหมือน กาแฟ กาแฟนะคะ กาแฟใส่นมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชื่อน้องกาแฟ ชื่อน้องกาแฟค่ะ อืมสาวมามา น้องกาแฟตัวใหญ่มากเลยค่ะ ดูตัวสะก่อน หนักประมาณห้าหกสิบกิโลจำไม่ได้แล้วล่าสุดอะ หามสี่คนน่ะอุ้มไม่ไหวขึ้นรถนะคะ มันไม่สบาย นี่ดู อ่ะ ตัวเมียนะคะ ตัวเมียชื่อหนูกาแฟ ขาเจ็บไม่รู้เจ็บอะไรหนักหนา เจ็บตลอดเวลา โอเค ค่อยๆกระดอกกระแดกเดินไปลูก <laughs> ตัวนู้นโอเลี้ยง โอเลี้ยงจะหนักมาก <laughs> ลูกสาวของคุณครูค่ะ ลูกสาวค่ะ ชื่ออันนี้นะ เยอรมันเชพเพิร์ดค่ะ เยอรมันเชพเพิร์ดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ใบหญ้ากันแล้วกันนะคะ ทีนี้เราดูต้นไม้ใบหญ้านะคะ วันนี้ได้มีโอกาสก่อน ดูต้นไม้ใบหญ้า <laughs> อันนี้นะคะกำลังจะลงหลุมนะคะ เดี๋ยวลุงเจจะขุดหลุมให้นะคะ นี่ต้นนี้เพิ่งซื้อซื้อมานานแล้ว ไม่รู้ชื่อต้นอะไรนะคะ แล้วก็มี ต้นนี้ <coughs> อันนี้ดอกมันสีขาวพุดอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่มันเป็นชั้นๆน่ะ แล้วหอมมากเลยค่ะ ตอนเช้าเก็บมาแล้วก็ไปขึ้นหิ้งหอมมาก แล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งกำลังจะลงกำลังจะปลูกนะคะกำลังจะปลูก เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้ต้นอื่นๆที่เรามีกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือดอกเล็กๆนะคะ ที่คุณย่าซื้อมา มีดอกกุหลาบ แคงพวยคุณย่าชอบมากเลยเพราะมันออกดอกบ่อยมากเลย แล้วก็ช่วงนี้ดีหน่อยไม่ค่อยมีนะไม่มีหนอนนะคะ ยังไม่มีหนอน ดาวลงดาวเรืองนี่คุณย่าเพิ่งจะลงต้นไม้ไปนี่สวยงามดาวลงดาวเรือง ก็จะมีขอบขอบนี่นะคะ สีพอรวมๆกันแล้วสีมันสวยดีค่ะแอะถ่ายรูปหน่อยจำปีคุณย่าชอบ นี่นะคะ อันนี้คือริมรั้วอันนี้คือขอบปูน ต้นนี้คือต้นอะไรก็ไม่รู้ เรียกไม่ถูก <laughs> อ่าลีลาวดีมั้ง แต่มันเป็นชนิดไหนก็ไม่รู้ค่ะ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มอันนี้ของคุณครูนะคะ มะลิค่ะ ดอกเข็มค่ะ อันนี้คือต้นเล็กๆที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามามีอีกทางหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ของญาตินะคะกำลังกำลังใกล้จะเสร็จติดริมรั้วเราเลยเชียวค่ะ อันนี้ก็จำปีอีกหนึ่งต้น ริมรั้วด้านนี้ค่ะ ไม่ใช่ริมรั้ว ข้างต้นเนี้ย ตอนแรกคิดว่าต้นมันจะอ่าไม่ได้ใหญ่มากเป็นไม้ดอกที่แบบว่าเป็นพุ่มๆสวยๆใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะ สูง สูงแล้วก็บานแล้วก็ดอกเยอะมากเลย รักอันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ ลืมชื่อ สีเหลืองเนี่ย <laughs> ลืมชื่อ สูงแล้วก็บานแล้วก็สวยออกดอกตลอดเวลาเลยอะค่ะ มันก็เลยแบบว่าเออเป็นสีสันของบ้านปลูกข้างบ้านพอดีเลย อ่า มีต้นไม้ไล่ยุงแล้วก็มีต้นเล็กๆค่ะ <coughs> ต้นเล็กๆติดโรงรถ อืม ต้นนี้ค่ะ อืม เอาไว้ริมขอบปูน ขอบปูน ขอบปูน อะไรสักอย่างหนึ่ง นึกชื่ออะไรไม่ออกเลย เนี่ยค่ะ มีดอกไม้ มะลิ เอ้ยไม่ใช่มะลิ กุหลาบ ดอกเข็มเล็ก เข็มใหญ่ ดอกมะลิ มะลิของคุณย่า ดอกกุหลาบ แอะและอันนี้ค่ะ ปลูกไว้นานแล้ว มีหลายต้นมากเลย ตอนแรกอยู่บ้านคุณย่า แล้วก็คุณย่าย้ายมาบ้านนี้ก็เลยมาอยู่บ้านต้นนี้ ชวนชมค่ะ ต้นใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็ไปนู่น แล้วก็ไปดูกาแฟ และอันนี้ก็มีทางนี้ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ เพิ่งเอามาปลูกค่ะ มีหมดนะคะ อันนี้ต้น เออ พอเวลาถึง ถึงต้นมาแล้วก็นึกชื่อไม่ออก อันนี้ค่ะ ใบมันจะสีม่วงๆเนาะ แล้วก็ต้นนี้เล็บคุดใช่ไหมคะ เรียกไม่ถูก อันไหนมีอีกต้นหนึ่งเหมือนกับต้นเล็กเมื่อกี้ที่กำลังจะลงหลุม เนี่ยค่ะ ดอกมันเป็นอย่างเงี้ย พุดอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แต่มันบอก บอกเลยตามตรงหอมมาก โอ้ย เด็ดมา นี่นะคะ หอมมากแล้วก็ออกดอกเยอะมาก อันนี้คือมันกำลังจะโรยแล้วมันก็จะมีตัวแมลงอยู่ในข้างในนี้นะคะ ไม่ได้ฉีดยานะคะ มันก็จะมีแมลงบ้าง ตอนเช้าๆจะออกดอกหอมอะค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็หอมนะคะ หอม หอมตลอดเวลา แล้วก็ไปขึ้นหิ้งพระมันก็จะสวยมากเลยค่ะ เก็บประมาณห้าดอก ห้าดอกต่อหนึ่งหิ้งนะคะ อ่า ไปดูต่อไปเลย อันนี้คือต้น เรียกไม่ถูก <laughs> ต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ สองต้น สามต้น <laughs> นี่ใส่ใบสักก็ไปซื้อมา นี่กำลังโตค่ะ ตอนแรกกระถางเล็กนิดเดียว แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้อ่ะ เยอะแยะ แล้วก็กวัก กวักก็กำลังโต watercress ก็มีค่ะ ว่านหางจระเข้มีเยอะเลยค่ะ เอาไว้ทาหน้านะคะ เอาไว้ เอาไว้ทาหน้ากันสิว แล้วก็ลดริ้วรอย เพราะตอนนี้ครู ครูเหมียวสิวเยอะมากเลย ก็เอาว่านหางจระเข้นะคะ ช่วยทา ทาแล้วก็มีเล็บมือนาง มีกล้วยไม้ดินอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ กำลังออกดอก นี่ต้นเล็กๆ กล้วยไม้ กล้วยไม้ ส่วนข้างหลังบ้านนี่ค่ะ ทะลุลงรถมาก็จะเป็นประเภท น้อยหน่า น้อยหน่าที่บ้านเนี่ยค่ะ ปลูกเยอะมากเลย เกินสามสิบต้นได้นะคะ ก็ขึ้นประมาณนี้ แล้วก็มีมะละกอกำลังกินเลยค่ะ หลังบ้านนี้ก็จะเป็นประเภทผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัว <laughs> มีชะอมด้วยแหละขอบอก มีมะละกอเยอะ แล้วก็มีน้อยหน่าเยอะที่สุดเลยค่ะ นี่ต้นน้อยหน่ากำลังกินบางลูก บางต้นออกลูกได้กินแล้วค่ะ แล้วก็แข่งกันกับกระรอก นี่ นี่ค่ะ มะละกอต้นนี้ <laughs> มิ้งพี่ พี่ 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 อะไรออกให้มาก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ลูกยาวมากเลยค่ะ แต่แต่ก่อนหน้านั้นนะก็ซื้อพันธุ์มาที่ตลาดนะคะ อันนี้ก็กำลังออก ตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เป็นหลังบ้านนะคะ อันนี้คือบริเวณหลังบ้านมีพริกด้วย อันนี้นำเสนอมากเลยค่ะ อันนี้คือต้นมะกรูดนะคะ นำเสนอมากเลยค่ะ คือต้นพริกลุงเจปลูก <coughs> พริกนี่ปลูกอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณ สิบสอง สิบสอง ต้นนะคะ ปลูกแถวเรียงอย่างเงี้ยค่ะ นี่ต้นพริกเรียงแถวอย่างเงี้ย ออกดอก เอ้ย ออกเม็ดนะคะ กินได้อาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว แล้วก็มีต้นขนุนที่เพิ่งปลูกใหม่ มะละกอ มะละกอสุกกินทันบ้างไม่ทันบ้าง แล้วก็เอาไปฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานนะคะ ต้นนี้ค่ะโตเร็วมาก ต้นปีบ ปลูกตั้งแต่ต้นแค่หัวเข่าอะค่ะ <laughs> มีเยอะละ อ่า ลิ้นจี่ค่ะ มีแต่ต้นนะคะ ลูกยังไม่มีค่ะ ลำไย โอเค อันนี้นะคะ อ่า เอ่อ คัสตาร์ดแอปเปิล ภาษาไทยเรียกว่าอะไร น้อยหน่าต้นแรกของบ้านนะคะ อันนี้คือสูงที่สุดเลย แล้วก็มีมะนาว มะนาว ต้นนี้คือต้นตะขบนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้นมันกำลังเหี่ยวค่ะ ไม่ว่าไม่แน่ใจ แต่อันนี้คือต้นดั้งเดิมที่ตอนถมที่แล้วเหลือไว้ต้นเดียว ตอนถมที่ค่ะ ที่มันรกรางใช่ไหมคะ แล้วก็เหลือต้นเนี้ยต้นเดียว โอเค ต้นเนี้ยค่ะ ทุกคนค่ะ เชื่อไหมคะว่ามันคือต้นอะไร มันยาวแล้วมันก็สูงไปยันหลังเกินหลังเท่าหลังคาบ้านแล้วค่ะ แล้วเราก็คิดอยู่ตั้งนาน พอตอนแรกคุณย่าที่มันต้นยังไม่สูงมากอ่ะ คุณย่าจะตัดทิ้ง เขาบอกว่าเขาบอกว่าต้นไม้อะไรมีหนาม เนี่ยค่ะ หนามมันค่ะ อ่ะให้ดูใกล้ๆ อันเนี้ยค่ะ เป็นกิ่งหนามมัน แล้วครูก็นึกไม่ออกว่ามัน <laughs> มันคือต้นอะไร เพราะว่าตอนที่เราไปซื้ออะ เราจำต้นไม้ได้หมดเลย แล้วต้นไม้มันมีคุณค่าใช่ไหมคะ ถึงซื้อมา หมายถึงว่าต้นที่เราอยากได้เราถึงซื้อมา พอมาปลูกอะ ลืมว่ามันคือต้นอะไร จนกระทั่งไปที่ที่หนึ่ง ไปร้านอาหารนะคะ แล้วต้นมันก็เป็นแบบเนี้ย สูงมากเลย เลยนึกออกเลย เอ้ย เลยแบบว่าดีใจมากเลย ที่คิดถูก ไม่ปลูก เอ้ย ไม่ตัดต้นไม้ทิ้ง ไม่ตัดต้นนี้ทิ้งนะคะ ทั้งๆที่มันมีหนาม เพราะว่าเรามั่นใจว่าถ้าเราซื้อต้นไม้ต้นใหม่อะ แสดงว่าเราตัดสินใจแล้วว่าต้นไม้ต้นนั้นดี สรุปก็คือมันคือต้นอะไรทราบไหมคะ เอ่อ ดีกว่า <laughs> คุยไปด้วย สรุปก็คือมันคือต้น อ้าว ลืมแล้ว <laughs> มะตูม ต้นมะตูมนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกต้นหนึ่ง คือข้างหลังบ้านเนี่ย ข้างบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่เคยปลูกไว้ ต้นเท่า ต้นเท่าประมาณหัวเข่าหรือเลยหัวเข่ามานิดนึงนะคะ ตอนนั้นปลูกบ้านใหม่ๆตังค์ไม่ค่อยมี <laughs> ตังค์ไม่พอแล้วก็ไปซื้อต้นเล็กๆ ต้นละร้อย ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ดูข้างหลังค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงให้มันใหญ่ ให้มันกว้าง ข้างหลังก็คือโตหมดแล้วอะค่ะ มีชมพู่ อันนี้ค่ะ ต้นนี้นำเสนอมากเลย <laughs> ต้นแค่นี้นะคะ แต่นี่ โอ้ย นี่ ต้นอะไรเดาค่ะ เดาค่ะทุกคนค่ะ ต้นกาแฟ ต้นกาแฟเม็ดเยอะมาก เมล็ดเยอะมากดีใจมากที่ปลูกแล้วมันขึ้นนะคะ แล้วมันก็ออกเมล็ดด้วยค่ะ ต้นเนี้ย ซื้อมาสองต้นคือพัน อ่า พันอาราบิก้ากับพันอะไรสักอย่าง อ้าว <laughs> จำไม่ได้ กาแฟมันมีสองพันใช่ไหมคะ เดี๋ยวนึกออกแล้วคุณครูมาบอกอีกทีนึงนะคะ พันอาราบิก้ากับพันอะไรสักอย่างหนึ่ง เรียกไม่ถูกอันเนี้ยต้นเนี้ยค่ะ <sighs> นี่ต้นนี้ ต้นเนี้ยค่ะ ใบสวยมากเลย แต่ยังไม่ออกลูก แต่ต้นมันสูงกว่า มันเคยออกดอกมาแล้วอะค่ะ แต่ทีนี้ อุ้ย ตกใจ แต่ทีนี้มันร่วงไปแล้ว เนี่ย มันร่วงไปแล้วอะค่ะ แล้วมันก็กำลังจะออกดอกใหม่อีก โอ้ย ยุงกัดหน้า <laughs> อันนี้พาทัวร์สวนหลังบ้านนะคะ ชมพู่ สูงมาก ชมพู่ ต้นนี้ค่ะ ที่บ้านไม่กินนะคะ อุ้ยตะลังปิงกำลังสวย ที่บ้านไม่กินนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ บอกคุณครูนะคะ คุณครูเก็บไปให้ นี่ดูลูกซะก่อน นี่ ไม่ได้ฉีดยาด้วยนะคะ ที่บ้านไม่กิน มีคุณย่าเอาไปต้มปลาทูกินบ้างเล็กน้อยนะคะ เนี่ย ต้นสูงขนาดนี้เลยค่ะ ตะลิงปิง คือ บ้านนี้จะปลูกไม้ที่แบบว่า กำลังแบบว่าบ้านที่บ้านอื่นไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยค่ะ มะละกอก็มีอีกนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะพร้าว มะม่วง นะคะ มะม่วง มะม่วง มะม่วงมัน ส่วนใหญ่ลุงเจจะชอบกินมะม่วงมันนะคะ แล้วก็มะม่วงอะไรอีก เอ่อ เขียวเสวยอย่างเงี้ยค่ะ ทางบ้านมีเขียวเสวยเกือบทุกต้นเลย อันนี้ค่ะ มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวเพิ่งจะเอามาปลูกนะคะ มีคนให้มา มีคนให้ลุงเจมา มะเหมี่ยวฝรั่งนะคะ สวนเยอะมากเลย สวนเยอะมากเลย แล้วก็หญ้าก็ขึ้นเยอะมาก แล้วพอหญ้ามัน อ่า พอต้นไม้เริ่มสูงแล้วค่ะ จะสังเกตว่าหญ้าข้างล่างไม่ค่อยมีแล้ว ไม่ค่อยขึ้น ฝรั่งต้นสูงมาก อันนู้น ที่มองเห็นเนี่ยมันไกลๆนะคะ มัน มัน มันหนามากเลยค่ะ เอาไปดูกันดีกว่า อ่ะ เดินมา มีขนุนนะคะ ขนุนได้กินแล้ว เนี่ยต้นเนี้ย ตัดได้กินหลายรุ่นแล้วค่ะ สูงด้วย ข้างในค่ะ เดาสิคะใบอะไรเอ่ย นี่ <laughs> มันแทรก คุณครูบอกลุงเจแล้วว่า อย่า อย่าปลูกต้นใกล้กัน เพราะเวลาโตมันเบียดกัน เนี่ยค่ะ ใบมันเบียดกันแล้ว นี่ค่ะ ใบทองหลางค่ะทุกคน ที่เขาไว้กินกับเมี่ยงคำอะค่ะ เนี่ย จะเล่าประวัติให้ฟังว่าทำไมคุณครูถึงเอาใบทองหลางมาปลูก เพราะว่าตอนสมัยก่อนนะคะ ที่บ้านอยู่บ้านนอกใช่ไหมคะ บ้านคุณครูอะค่ะ อยู่บ้านนอกใช่ไหมคะ อยู่บ้านนอกก็คือไม่ไกลมากนี่แหละ กาญจนบุรี แต่มันคือมันอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ไม่ไกลมาก ต้นใหญ่มากเลย ต้นใหญ่มากเลย อยู่ไม่ไกลมากแต่อยู่บ้านนอกอะค่ะ วันธรรมดาวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะ ไปไปเที่ยวหาบ้านป้าข้างบ้านนะคะ ก็ไปทำอะไรกินกันนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีหนึ่งอย่างที่เรากินกันก็คือ เมี่ยงคำค่ะ อันดับแรกเลยก็คือขึ้นไปสอยต้นมะพร้าว เพราะว่าที่บ้านเขามีต้นมะพร้าวใช่ไหมคะ อ่าที่บ้านเขามีมะพร้าวใช่ไหมก็สอยมา หั่นมะพร้าวสับมะพร้าว แล้วอีกอย่างหนึ่งกิจกรรมก็คือ ไปเก็บใบทองหลางเพื่อเอามากินกับเมี่ยงคำ ซึ่งใบทองหลางไม่ได้อยู่แถวบ้านเรานะคะ ใบทองหลางอ่ะอยู่ในตัวหมู่บ้าน เราจะต้องปั่นจักรยานเข้าไปในหมู่บ้านเพราะบ้านเราอยู่นอกหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านตามชนบทอะค่ะ บ้านเราอ่ะอยู่นอกหมู่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ปั่นจักรยาน ซึ่งจักรยานสมัยก่อนมันมีตะกร้าหน้าด้วย ก็ปั่นปั่นปั่นไป แล้วก็มันจะอยู่กลางหมู่บ้านนั่นต้น มีบ้านคนหนึ่ง มีบ้านคนอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็ไปขอเขาค่ะ มันอยู่ติดถนนนั่นแหละ แต่เราก็ขอเขา ขอเก็บใบทองหลางหน่อย ก็ไปเก็บ ซึ่งก็คือทั้งหมู่บ้านนะคะ <laughs> มีต้นทองหลางอยู่ใจกลางหมู่บ้านอยู่ต้นเดียว ซึ่งก็ต้นก็ไม่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยคิดว่าใบทองหลางเนี่ย <coughs> เป็นต้นไม้หายาก แล้วมันก็มีประโยชน์ด้วย เอามากินกับเมี่ยงคำ เดี๋ยวนี้จะสังเกตว่าเมี่ยงคำที่ทุกคนกินนะคะ มันจะกินกับใบชะพู ซึ่งมันไม่ใช่ original นะคะ ต้องจำไว้เลยว่าถ้ากินเมี่ยงคำให้อร่อยที่สุดในโลกเนี่ย ต้องกินกับใบทองหลางที่อยู่ข้างหลังคุณครูเนี่ยค่ะ โอเค ข้างในเริ่มจะ ไม่ใช่เริ่มจะทึบ เริ่มจะทึบแล้ว ถ้าใครมาอยู่กับครูที่บ้านเนี้ย มันจะทึบแล้วค่ะ เริ่มทึบแล้วค่ะ ข้างในอะค่ะ แล้วก็มีฝรั่ง อู้ มีมังคุด เอ้ย ไม่ใช่มังคุด มีละมุดด้วยนะคะ อยู่ข้างหลังนู้น แล้วก็มีต้นยอ คุณครูจะปลูกต้นที่มันมีประโยชน์ประโยชน์ไว้ มีมังคุด เอ้ย ไม่ใช่มังคุด ขอโทษ มังคุดปลูกแล้วไม่โต <laughs> มังคุดกับทุเรียนปลูกแล้วไม่โต ตายไปแล้วค่ะ สองต้น แล้วก็ลำไยลุงเจตัดตายไปแล้ว มีใบยอด้วย อันนี้ต้นมะพร้าว ต้นนี้ยังไม่ยอมโตนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ย คุณครูดูลุงเจตัดต้นมะพร้าว อันเนี้ยลุงเจชอบ ลุงเจจะปลูกเรียงริมนะ ริม ริมกำแพงนี้เลย แต่เราก็จะไม่ติดริมกำแพง เราจะมีบริเวณไว้เพื่อที่ว่าเวลาต้นไม้มันโตอะค่ะ รากมันจะไม่ไปแยงกำแพง แล้วก็กิ่งมันก็จะไม่ติดกำแพงมากเกินไป แล้วมันก็จะมีช่องว่างไว้ได้เดินนะคะ คุณครูอยากจะปลูกผักบริเวณนี้มากเลย แต่หญ้ามันเยอะมากเลย ทำยังไงก็เคยปลูกแล้วค่ะ ปลูกฟักทองฟักทองหญ้าท่วมหมดเลยอะค่ะ แล้วทีนี้จะไปเอายามาฉีด ก็แบบเนาะ อยากได้ธรรมชาตินะคะ ฉีดยาก็เป็นสารเคมีใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ฉีดก็เอาไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าถ้ามีเวลา <laughs> สองคนตายายนะคะ ถ้ามีเวลาก็คือจะทำ จะทำอะไรอะ ยก ยกขึ้นมาที่แบบว่าตั้งขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นดินนะคะ แล้วก็ปลูกอะค่ะ ทำร้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งขึ้นมาเท่าหัวเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีอะไรมารองแล้วก็มีดินวางอะค่ะ ใส่กระบะอะไรก็ว่าไป ต้นนี้นำเสนอมากเลยค่ะ ต้นเนี้ยไม่เคยมี แล้วไม่เคยคิดจะปลูก แต่พอมีบ้านแล้วก็เลยคิดจะปลูก ต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ จะเห็นอย่างเงี้ยนะคะ มันใหญ่มากเลยค่ะ จะบอกว่ามันเป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่กำลังนิยมมากเลยนะคะ แต่ ของคนอื่นนะคะ เขาตัดมาประมาณ เพาะเมล็ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ เพาะเมล็ดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็เอามาตั้งกันใช่ไหมที่มันต้นตรงๆอะค่ะ ต้นตรงๆอะค่ะ แล้วมันก็จะสวยมากเลย ไม้ฟอกอากาศอยู่ในบ้านดีมากนู่นนี่นั่น แต่ที่ไหนได้ครูเอามาปลูกที่บ้านเนี่ย นานมากแล้วประมาณสี่ห้าปีซื้อตั้งแต่ต้นเล็กเท่าหัวเข่าค่ะ ตอนนั้นต้นละร้อยกว่าบาทนะ แล้วก็ซื้อคือซื้อแล้วมันดีอะค่ะ ต้นมันใหญ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นใบที่ อ่าเขาเรียกว่า ต้นไม้อะไรนะ ต้น ต้นยางนาอินเดีย ดูหน้าดูใบมันกับหน้าครูนะคะ <laughs> ต้นยางนาอิน ต้นยางนา ต้นยางอินเดีย ไม่ใช่ต้นยางนาอินเดีย ต้นยางอินเดียนะคะ เนี่ย ต้นใบขนาดเนี้ย อ่ะ มันเป็นใบที่เอาไว้สำหรับทำพวงหรีดนะคะ ที่เป็นที่ใบกลางๆอยู่ข้างล่างพวงหรีดนะ แล้วสมัยก่อนอ่ะ ตอนที่ยังไม่เคยปลูกต้นเนี้ย คุณครูคิดว่าใบไม้บ้าอะไรวะ มีราคาเพราะว่ามันสามารถขายได้ คุณครูก็เลยคิดถึงอนาคตเลย ปลูกมันเว้ย พอปลูก ปลูก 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 มันไว้อนาคต ต้นไม้มันใหญ่ มันก็มีใบเยอะใช่ไหมคะ เราก็สามารถปลูกใบได้ เมื่อสมัยก่อนที่คุณครูไปซื้อ ซื้อของทำกระทงหรืออะไรสักอย่าง คุณครูเห็น เห็นอันเนี้ยค่ะ เขามามัด มัดเป็นแพ็คแพ็คใบซ้อนๆกันสิบใบเนี่ยคุณครู แล้วเขาก็เสียบไม้เพื่อจะเอาไว้ขายต่อ คุณครูก็ถามว่าใบเนี้ยขายใบเท่าไหร่ ใบละห้าสิบสตางค์ค่ะคุณค่ะ ตอนนั้นตาโตเลย ต้นไม้บ้าอะไรมี เอ้ย ใบไม้อะไรว่าขายได้อะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็เลยมีความคิดว่า เอาใบไม้ <laughs> มาปลูกที่บ้านเผื่ออนาคตไปติดต่อขายได้ แล้วก็จะได้ให้ลุงเจตัดขายนะคะ แล้วยังไงรู้ไหม ประสบความสำเร็จมากเลย เพราะต้นมันก็ใหญ่ ใบมันก็ใหญ่มากเลยค่ะคุณขา <laughs> แล้วก็ไปติดต่อใบเนี่ยค่ะ ดูค่ะ ดูจากตรงนี้มันอาจจะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ดูใกล้ๆ แต่ดูถ้าดูมาดูต้นจริงอ่ะมันจะใหญ่มากนะคะ สรุปก็คือเล่าให้ฟังอีกแล้ว ยาวนาน สรุปก็คือ ไปติดต่อร้านดอกไม้ เอ้ย ร้านที่เขาทำพวงหรีดเรียบร้อยแล้ว เขาออกเขารับซื้อ แต่เขารับซื้อใบละสี่สิบสตางค์ ซึ่งเราก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่า โอ้โห ต้นใหญ่มากเลย แล้วเขาก็รับซื้อทุกอาทิตย์เลย วันละ สองพัน ใบ เออ อาทิตย์ละ สองพัน ใบ พันใบก็จะได้ห้าร้อยบาท สองพัน ใบ เออ ไม่ใช่สิ พันใบก็จะได้สี่ร้อยบาท สองพัน ใบก็จะได้แปดร้อยบาท อาทิตย์หนึ่งจะได้แปดร้อยบาท โอ้โห ดีใจมาก มาเก็บเลย ต้นนี้นะคะเป็นต้นรักค่ะ อันนี้คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยต้นรักสีขาวนะคะ ให้ลูกศิษย์ไปเก็บหน่อมา ไปเก็บก้านมาค่ะ ก้านเดียวหรือสองก้านเนี่ย แล้วก็เขาก็เอามาให้ ห่อดินมาเลย แล้วคุณครูก็เอามาปัก สรุปก็คือมันเป็นหนึ่งต้น นี่ มันเป็นหนึ่งต้นแล้วก็ต้นใหญ่มากเลย ชอบมากเลย ภูมิใจมากเลย ได้มีดอกรักสีขาวอยู่ในบ้านนะคะ นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ บัวสวรรค์ ต้นบัวสวรรค์นะคะ จะสังเกตว่ามีน้อยหน่าตลอดทางเลย เพราะลุงเจเพาะเม็ดไว้ ยี่โถค่ะ ยี่โถต้นนี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ รีวิวต้นไม้สองเกือบชั่วโมงแล้ว อันนี้คือต้นอะไรสักอย่างข้างหลังนู้นก็จะเป็นต้นส้มโอ มีศาลพระภูมิอยู่ทางนู้นนะคะ นี่ <sighs> อันนี้เขาเรียกว่า นึกชื่อไม่ออก <laughs> อย่าว่าคุณครูเลยค่ะ นึกต้นไม้อะไรไม่ออกสักที ความจำไม่ค่อยดีนะคะ ความจำไม่ค่อยดี จำอะไรไม่ค่อยได้อย่างยายสักอย่าง แล้วก็มีศาลพระภูมิ ส่วนต้นตรงกลางบ้านเนี้ยค่ะ อันนี้เพิ่งจะซื้อมานะคะ ลุงเจซื้อ เมื่อก่อนไม่ได้ซื้อ เพิ่งจะซื้อมาแล้วก็เอามาปลูกต้นละแปดร้อยนะคะ ต้นเนี้ย เขาก็ปลูกให้ มีแปดร้อย แปดร้อย แล้วก็มีต้น ต้น ต้น ต้นเท่าไหร่วะ แปดร้อยค่ะ แปดร้อย แปดร้อย แล้วก็ต้นนู้นต้นละห้าร้อย คือต้นใหญ่ ต้นอะไรอีกแล้วอ่ะ ต้นแคนาค่ะ ต้นแคนาอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็มาปลูก ปลูกให้สามต้น สามต้น แล้วเขาก็ค้ำให้ด้วยนะคะ ส่วนข้างหลังนี้นะคะ ต้นแล้วก็มีต้นตรงกลางที่เป็น อ่า หูกระจงปลูกตรงกลางบ้านนะคะ ปลูกตรงกลาง นู่น ข้างหลังนู่นนะคะ ปลูกสองต้นเพื่อแบบว่าลานหน้าบ้านจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันกำลังมันกำลังจะใหญ่ <laughs> มันกำลังจะใหญ่ใกล้ใหญ่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นลีลาวดี มีลีลาวดีข้างรั้วนะคะ หน้าบ้านคุณครูชอบ แต่ต้นมันก็ช่วงนี้ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ มันผลัดใบ ใบมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มีดอกหลายดอก อันนี้นะคะได้มาจาก คุณ คุณป้านะ เอ้ย คุณพ่อ คุณพ่อของน้องหมูหยองนะ ขนมาให้พอดีบ้านเขาตัด ตัดออกแล้วเขามีเยอะ ก็เลยบอกว่าคุณครูอ่ะอยากได้ เพราะว่าคุณครูอยากปลูกไว้ที่บ้านลีลาวดี คุณครูชอบ เพราะมันมีหลายสี เขาก็ขนมาให้ใส่รถกระบะมาให้เลย แล้วคุณครูก็เอามาแยกแยก แล้วก็เอาต้นดีๆ แล้วก็ปักไว้นะคะ โอเค ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ รอบบ้านพอดีแล้วก็มีกระถางอ่างบัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กระถาง ซึ่งเพิ่งจะไปซื้อมาแล้วก็ปลูกอ่างบัวนะคะ โอเลี้ยง <laughs> โอเลี้ยงมานี่เร็ว โอเลี้ยง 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 เลี้ยง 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 โอเลี้ยงมานี่เร็ว โอเลี้ยง <laughs> เรียกลูกสาว โอเลี้ยง โอเลี้ยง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  นู่นลูกสาวเฝ้าอยู่หน้าบ้าน เพราะฉะนั้น <laughs> วันนี้นะคะคุณครูก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ชื่อคลิปว่า ยามเย็นสำหรับหนึ่งวันว่างของครูเหมียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอมืดแล้วก็ขึ้นบ้านไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นตรวจข้อสอบต่อนะคะ ตรวจข้อสอบบวกคะแนนต่อ อ่า วันนี้สำหรับวันนี้ลาแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขกับยามเย็นทุกคนค่ะ